ใครเข้ามารับชมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
เอาพร้อมไปพร้อมไป
หน่อย รวยล้านล้าน FC ให้ด้วยนะครับผม
เอาตรงกลางสิย่างกลางบัดนี้ขยับออกจากกันหน่อยหนึ่งเจ้าหน้าที่สิย่างกลางตรงไปเลยเด้อ
พญา
อย่ายืนซ้อนกันเด้อขัดยืนซ้อนกันบ่ได้
นาคเกี้ยวแห่งท่าสะแบงนะครับ
เอาย่าวไปเด้อ
บันดาลทรัพย์
ข้างหลังข้างหลัง
วัดแตกครับ คนเยอะมากนะครับ รอรับวัตถุมงคล
ให้พระอาจารย์ย่างได้เด้อมันสิเหยียบพระอาจารย์เป็นล่มไปนี่กันแล้วหรือได้มั้เจ้า
<laughs> ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทหารกำลังจัดระเบียบนะครับ
เออ
จัดระเบียบ
เอาย่าวไปเลยเด้อพี่สอหอยางย่าวไปเลยเด้อให้มันยางไปได้ เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นสิยางแจกย่าวไปพุ่น
โอ้ คนเยอะมากครับ
เอามานี่โอ้ยคนพิเศษเอามาให้เพิ่นก่อนได้นี่เออบักอ้ายข่อยเนี่ย โอ้ยโอ้ย เอาเอาไอ้เนตรนาคราชให้เล่าเนี่ยโอ้ยพุ่นได้ก้อนหมูเลยเอาสาธุ
โอ้ สาธ
เป็นพระผงนาคบาทเรียกทรัพย์นะผู้ใดได้ไปรวยสุคน
ุ สาธุ
ปู่ย่านาคนี่เพิ่นให้ถือกเลขมื้อนี้ผู้ใดกลับไปถือกสุคนกัน คันถือกก็มา ทำบุญฟ้อนอ้อมอยู่นี่ละเด้อ อานิมนต์พระอาจารย์สุระกับพระอาจารย์ยาคูเคครับผมอยู่บ่ ยาคูเคครับขอสองรูปครับอาจารย์แบงก็ได้แบงมา เจ้าหน้าที่เดินตามหลังนะครับเด้อให้ให้พระอาจารย์สองรูปแจกนะ
โอ้ วัดแตกครับพญานาคเกี้ยว
ถือจากสองกองสามกองแยกแยกออกอันนี้แยกออก
บันดาลทรัพย์ <laughs> ขอเป็นเขาดิขอไปเขาก็ นั่น หายใจเขาแล้วแน่ขาเราพอดี เออ
พี่ทหารล็อกสองข้างทางนะห้ามเดินวนกลับไปรับเด้อห้ามห้ามเดินวนไปต่อท้ายนะ
เออ โอ้สาธุชนนะครับ
เอายืนอยู่กับที่ก่อนเด้อ
ใครเข้ามาชมช่วยกดไลค์
ขันแจกดีเดี๋ยวพระอาจารย์ว่ามีเงินขวัญถุงแจกรอบที่สองพนะให้ยุระดับปีเด้อเอาสาธุเด้อ
กดแชร์ สาธ
อย่าแตุกแถวเด้อยืนอยู่เสือแจกพระไปก่อนรอบแรก
<laughs>
เอานิมนต์อาจารย์นิมนต์ สองรูปแจกผู้ละคางผมเออแจกผู้ละคาง ห้ามขยับเอาไอ้ซุ้มนั่นสิไปใส่นั่นยับไปเด้อไปบ่ได้เงินขวัญถุงเด้อ ยับออกมานี่ถอยหลังออกมา
เริ่มแจกแล้วครับ วัตถุมงคลแจกทานนะครับผม พญานาคเกี้ยวบันดาลทรัพย์นะครับ ออกวัดท่าสะแบง เปิดทุ่งเขาหลวงพระอาจารย์ต้อม
เอาหอหอบอกบอกทางนั้นไปน้ำแน่ห้ามคนเดินตามไปทางพุ่นทหารยืนปิดตรงหน้าโต๊ะบวงสรวงนี้ไว้ฝั่งนี้นี่
พระ
ห้ามยางน้ำไป เอามุนั่นมุนั่นบอกบ่ฟังนี่นั่น ท่านบอกบ่สั้นเฝ้าแจกเด้อ
อืม
เอากับบ่เป็นแถวเดี๋ยวสิบ่แจกนี่รอบสองนี่เดี๋ยวสิแจกรอบสองยืนหาก่อน เอาไปแลนเลยผู้แจกแลนแล้วจะแจกซ่าเลยไปแลนน้ำหนาเขาจะให้เขาแลนน้ำท่านพุทธหาเอารอบสองก็ได้
ขอจบคลิป พิธี
เอามันฮ้อนมันฮ้อนเด้อมันฮ้อนนะมันฮ้อน
บวงสรวงพญานาค เกี้ยว วัดท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวง
เอาเร็วๆแบงแบงไป
จังหวัดร้อยเอ็ดไว้แค่นี้ก่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องหน่อย
กำไปให้ยางรวดรวดเร็วๆ
รวยล้านล้าน FC ให้เลยนะครับผม